เรื่องงามหน้างามไส้คนไทยอีกแล้ว
ครับ
สื่อนอกเอาไปตีข่าวเลยพี่
ทำไมอ่ะ
เช้าอีกแล้วแท็กซี่บ้านเราไปโกงค่าโดยสาร
โกงมิเตอร์เหรอ
โกงมิเตอร์
โอ้
โอ้ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะคะเวลารับขึ้นมาทีไรเนี่ยจะไม่กดมิเตอร์กันค่ะล่าสุดเอาอีกแล้วโกงค่าโดยสารนักท่องเที่ยวนะคะแถมจ่ายแพงกว่าราคาจริงที่กำหนดไว้นะถึง4เท่าคุณผู้ชม
ย โอ้โหเหรอ
จริงเว็บไซต์ Mirror Media นะคะรายงานข่าวเลยว่าคนขับแท็กซี่ในไทยนะไม่ยอมกดมิเตอร์ตามจริงแล้วก็รีดไถค่าโดยสารที่สูงจากนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันคนหนึ่งค่ะ
ครับ
เธอพบว่าเธอต้องจ่ายค่าแท็กซี่แบบเหมานะในราคา 1,200 ถึง 1,500 บาทสำหรับการเดินทางจากสุวรรณภูมิไปยังใจกลางเมืองกรุงเทพซึ่งคนขับยืนยันนะนี่คือมาตรฐานการเรียกเก็บเงินของแท็กซี่สนามบินแพงมาก 1,500 พี่จากสนามบินสุวรรณภูมิมาแบบ ทองหล่อสุขุมวิทหรืออะไรเงี้ยอะใจกลางเมืองอะ
แพงมากไปมากแล้วนะคำนี้นะ
ใช่
เหรอแล้วทางผู้บริหารสนามบินเขาออกมาอธิบายไหมมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
ก็ได้ออกมาระบุว่าจะมีการดำเนินการสอบสวนเรียกคนขับแท็กซี่มาสอบปากคำเมื่อวันที่
อ๋อ
20 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพร้อมย้ำนะคนขับแท็กซี่ทุกคนนะเขารู้นะว่ารับผู้โดยสารที่สนามบินนะต้องใช้มิเตอร์ในการคิดค่าโดยสารมิฉะนั้นจะถูกตั้งข้อห้ามตามกฎหมายห้ามรับผู้โดยสารที่สนามบินตลอดชีวิตเลยนะถ้าทำผิดนะแล้วก็อาจถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถเช่าด้วยหากพบแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์หรือคิดค่าโดยสารไม่สมเหตุสมผลก็สามารถร้องเรียนเจ้าหน้าที่สนามบินได้ทันทีอันนี้พอเป็นข่าวเดี๋ยวก็ตื่นตัวกันแป๊บหนึ่งแต่ว่ามันมีหลายเคสแล้วนะ
ครับ จริง เห็นด้วยแป๊บเดียวจริงๆแล้วเดี๋ยวก็มีข่าวอย่างนี้ออกมาอีกนะฮะเอาเราไปถามประชาชนทั่วไปกันนะครับว่าเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหม
ใช่
คิดว่าควรจะแก้ไขยังไงนะฮะลองไปฟังกันหน่อยครับ
ค่ะ
บ่อยครับนั่งมาทำงานเกือบทุกวันเลยครับผมบางครั้งแบบเหมือนเรานั่งมาอย่างเงี้ยแต่แบบเขาไม่ได้กดมิเตอร์เขาบอกว่าอ๋อลืมครับอะไรแบบนี้ครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าการจ่ายตังค์ของเราแบบเหมือนต้องจ่ายเพิ่มกว่าปกติอะครับโดยที่เราเคยบอกเขาไปแล้วว่าปกติจะจ่ายประมาณเท่านี้เท่านี้แต่เขาบอกว่าอ๋อไม่ได้มันต้องจ่ายประมาณนี้ครับผมต้องยอมครับบางทีแบบกลัวเข้างานไม่ทันหรือว่ากลัวสายอะไรประมาณนั้นครับผม ผมว่ามันสำคัญมากนะครับผู้บริโภคไม่มีความมั่นใจในการจะนั่งแท็กซี่ไปทำงานแต่ละครั้งอะครับรู้สึกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยดูแลในส่วนของการไม่กดมิเตอร์
บ่อยค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงเทศกาลจะเรียกบ่อยเพราะไม่มีรถประจำทางขึ้น ช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะว่าแท็กซี่หายากแล้วเขาจะเหมาแล้วเขาจะไม่กดมิเตอร์เขาจะเรียกประมาณ300ค่ะ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเรารีบด่วนเราก็ต้องขึ้น แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วน่าจะกดมิเตอร์ตามที่เราไปมากกว่าค่ะ สำคัญมากค่ะ เพราะว่าคนเรารายได้น้อยแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็หาเช้ากินค่ำบางทีเราไปทำงานไม่ทันเราก็ต้องเรียกแท็กซี่ เขาน่าจะกดมิเตอร์ตามที่ กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ
ก็นั่งแท็กซี่ก็เป็นประจำครับผมแท็กซี่ที่ไม่กดมิเตอร์ก็เจอนะครับแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยจะเจอที่สนามบินมากกว่าครับเวลามาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับลงเครื่องมาก็จะเจอแบบรับเหมาเรียกเหมาและพอเหมาผมก็จะไม่ขึ้นปัญหาการไม่กดมิเตอร์นี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าสำหรับคนไทยกันเองก็ปากท้องของคนบริโภคนะครับเห็นใจกันนะครับเพราะคนไทยด้วยกันส่วนชาวต่างชาติอย่างเงี้ยเขาก็มาจากแดนไกลมาเที่ยวเมืองไทยเราเป็นคนบริการขับรถเราต้องทำให้ชาวต่างชาติประทับใจที่มาเที่ยวเมืองไทยเราครับ
จะบอกว่าอย่างนี้นะคืออย่าทำเลย
เนอะ
มันไม่คุ้มหรอกวันหนึ่งคุณก็จะโดนถ่ายแบบนี้โดนนำมาบอกโลกโซเชียลแบบนี้มันไม่คุ้มกับอาชีพที่จะเสียไป
ถูกต้องค่ะและเป็นหน้าเป็นตาของเมืองไทยด้วยนะ